ทุกคนจ้า เดี๋ยวออนพักกินน้ำรอสมาชิกเก็บเห็ดเดินมาก่อนค่ะ แล้วก็เฝ้าดอกเห็ดดอกนี้ให้เขาด้วยค่ะ <laughs> เมื่อกี้เอิญเขาละจ้ะว่าพออีกแล้วพออีกแล้วดอกเห็ดเบิ้ง เบิ้งความใหญ่ โอ้โห พักกินน้ำกันแป๊บนึงค่ะ เอ้ย นี่มาเอาดอกนี่ ย่างลงมา ตรงนี้มันจะเป็นภูเขาทั้งหมดเลยนะคะทุกคน จะมีแบบเดินขึ้นเดินลงเดินขึ้นเดินลงสลับกันไปในป่านะคะ เบิ้ง ค่อยนั่งเฝ้าให้ละเนี่ย แน่นมากทุกคน <laughs> มีผู้ติดตามบางท่านนะคะ เคยถามเอ็มออนว่าทำไมจะต้องเคาะเห็ด เคาะเห็ดก็เพื่อ
ว่ามัน
นี่เลยค่ะ <laughs> มันชื่นใจค่ะ เวลาได้แบบเจอดอกเห็ดเนาะ เห็ดแบบโอ้ยดอกแน่นๆ
เก็บอีกได้ไหม
เก็บได้เลย
แถวนี้แถวนี้
ไป
ทากมันเยอะ
เก็บมา เก็บมา อันนี้ตัดออกไปหน่อย ตัดเข้าไปอีก <laughs> เอามือไปลองมีดเฉยเลย แน่นเลยนั่นน่ะ
ใช้ได้เนาะ
เลือกงามๆไป
อืม
ไปกันต่อจ้า อีกจะอึกก่อน <laughs> โอ้ ต้อง ทยอยกินน้ำด้วยในขวดไง นะกระเป๋า มันเจอเห็นพะนอง ไปจ้ะ ไปซอยพะนองต่อค่ะ พี่นี่อีก2ดอก นั่งตัดขาเห็ดให้เพื่อนกันจ้ะ เก็บเห็ดแล้วก็ตัดขาทำความสะอาดเห็ดแล้วก็ไปใส่ตะกร้าเพื่อน เอาให้มือกระปาดให้เบิด ป้าดอกงามๆเลยจ้ะ ดูสิคะ ขาสมบูรณ์มาก ใต้ดอก ก็ขาว สวยสวยสวย อันนี้มีทากอยู่ข้างในต้องเอาทากออกด้วย มูย่านทาก ขออนุญาตนะคะ กิ่งไม้เล็กๆ พี่ทากจ้า ออกมาออกมา อยู่ตรงนี้นะ เกาะตรงนี้ ซ้ายขวา กินลูกอมค่ะ รสโยเกิร์ต สีชมพูคืออะไร สีชมพูคือ ราสเบอร์รี่ ผสมโยเกิร์ต อร่อยอร่อย ไปค่ะ ไปหาเห็ดกันต่อจ้า โอ้ ใหญ่อยู่เด้อน่ะ ป้าติโถ ต้องดูใต้ดอก ว่ารังผึ้งมันแก่หรือยัง
ว้า
อันนี้ปล่อยไว้ มาดูดอกนี้สิเป็นยังไง โอ้ อันนี้ก็แก่แล้ว ตัดหวานให้เขา เกิดเยอะๆ เด้อ ปีหน้าเด้อ ปีนี้บ่ค่อยมีฝนเลย คันฝนหลายๆ นี่ โอ้ย ผึบผับผึบผับเลยนะ พื้นป่าที่เห็นนี่นะ เยอะๆ ใช่ไหม เห็นไหมดู ขนาดเจ้าเหยียบก็ยังได้ยินเสียงความแห้งความกรอบของป่า <laughs> สุดยอด สุดยอด ปะ ย่างตรงไปตั้งหน้า โอ้ย ทุกคนจ้า นี่ เบิ่ง เห็ดผึ้งแม่มด โอ้โห แน่นๆ นะคะ แบบนี้ ถึงจะโดนทากกินแต่ก็ยังเอาไปกินได้นะคะนี่ แกงอร่อยสมาชิกชอบมาก พี่ที่มาด้วยชอบจริงๆ ค่ะ เป็นว่าแซ่บคัก โอ้ นี่เจอคนมาหาเห็ดด้วยฝรั่งในป่า มาตัดขาให้เพิ่นกันจ้ะ ตัดขาเห็ดอันนี้ก่อน นี่ค่ะ ตัดขาทำความสะอาด พอทำความสะอาดดีๆ นะ มันก็จะน่ากินค่ะทุกคน อันนี้ได้หมวกไป ยังดีอยู่นะคะ ตรงนี้ขาเป็นไง ตัดออก โอ้ ดูสิคะ ยังแน่นอยู่ค่ะ แป๊บเดียวเปลี่ยนสีแล้วนะคะ เห็ดผึ้งแม่มดไม่ต้องทำความสะอาดอะไรมากเลยค่ะ แทบไม่ค่อยมีอะไรติดเลย แน่นมากเลยค่ะทุกคน แกงอร่อยกรุบๆ ค่ะ รสชาติคล้ายมะพร้าวอ่อนค่ะทุกคน สำหรับออนนะคะ แต่สำหรับท่านอื่นไม่ทราบค่ะ ยังไงก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันนะคะ ว่าใครที่เคยกินเห็ดผึ้งแม่มดแล้ว แล้วรู้สึกว่ารสชาติมันเป็นยังไง ลองเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะ ไปหาเห็ดกันต่อค่ะ โอ้ยทุกคนดูนี่ค่ะ เห็ดผึ้งแม่มดดอกนี้สวยมาก โอ้โห ตะมุตะมิเลยค่ะ ดูสิคะ แน่นๆ เลยนะคะ ผ่าครึ่งชับ แล้วก็ไปแกงกรุบๆ อร่อยสุดยอด <laughs> แอบถ่าย นู่นอีกคนนึงกำลังเดินมา และนี่เลยค่ะ พ้ออีกแล้ว ขาตะมุตะมิหนึ่งดอก ป๊าด โอ้โห ขายังอวบเลย ปาดติโท คักคักคัก
สีเสือมันนี่พรางตัวสุดฤทธิ์นะ
เนาะ คล้ายใบไม้ร่วงเลย พุ้นนะ อีกดอกหนึ่งพุ้น เห็นบ่ทุกคน พุ้นนะ พุ้นนะ
โอ้ มีดอกนี้
เบิ่งหัวมัน ป๊าด ยังไงเลย แล้วตัดขาดอกนี้ก่อน มาค่ะ ดอกที่เจอเมื่อกี้ เดี๋ยวมาตัดขากันค่ะ เบิ่ง ขาแน่นมาก สมบูรณ์จ้ะ ดูสินี่ โอ้ ดีดีดี ดอกนี้ ทุกคนคะ มาดูเห็ดผึ้งเกาลัดดอกนี้กันค่ะ โอ้ สุดยอด สุดยอด ป๊าด ขาใหญ่ มาลองตัดดูนะคะ นี่จ้า โอ้ เอมอรก็มาเจออีกดอกหนึ่ง เจอได้เรื่อยๆ โอ้โห ทุกคน ดูสิคะ ใต้ดอก ดูความหนุ่ม ขาดีมาก ป๊าด ขาวๆ อวบๆ แน่นๆ สมบูรณ์ไม่สกปรกเลยทุกคน คักอีหลี ดูค่ะ โอ้โห ดู สวย สุดยอดเลยจ้า งามงามงาม เบิ่งเบิ่งเบิ่ง ซ้ายขวา ซ้ายขวาหน้าหลัง เห็ดอยู่ไส นี่จ้า ขยับมาอีกก็เจออีกดอกค่ะทุกคน โอ้โห ดูสิคะ โอ้โห ป๊าดติโถ เบิ่งความยาวของขา สุดยอด ใต้ดอกใช้ได้อยู่นะจ๊ะ ขาก็ใช้ได้ค่ะ แล้วทุกคน ตัดขา ตัดขาเห็ด นี่จ้ะ ใช้ได้จ้ะ ว้าว งามๆ เลยนะเนี่ยป่า สวยงามดีจริงๆ เลย โอ้ นู่นๆ ดอกเห็ด แต่น่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้นะคะ เดินไปดูใกล้ๆ อุ้ย ยังนี่คือหลายแท้ เห็ดคือหลายแท้ ปาดปาดปาดติโท นี่เจอเห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ชราภาพแล้ว โอ้โห เห็ดกินบ่ได้คือหลายแท้ จักว่าคลอเพลงห้ำเพลงอีหยังดอกเนี่ย <laughs> เพลิดเพลินจ้า สร้างดนตรีขึ้นมาในป่า คนเราถ้ามีดนตรีในหัวใจ มองอะไรก็มีความสุขไปหมด จ๊ะเอ <laughs>
เจอดอกมัน
นั่นไง คนจะหมาน นี่ล่ะทุกคน
หุ่นดีเชียว
หุ่นดีเลยใช่ไหม
ดูแต่มันใช่เนาะ
<laughs> หมานหมานหมานนี่ โอ้ยอันนี้น่ารัก ดู ตายแล้วอยู่คู่กันเลย อันนี้น่ารัก โอ้โห เห็ดผึ้งเกาลัด แล้วก็นี่เลยตะมุตะมีเห็ดผึ้งหวาน โอ้ยสวยงาม
นี่นะ
โอ้ยทุกคนนี่เลยจ้า นี่ดอกนี้เห็ดผึ้งเกาลัดแล้วดอกนี้ตะมุตะมีขาวๆนี่เห็ดผึ้งหวาน มาเก็บมาตัดขากันจ้ะ พี่จะลองไหม
เห็ดผึ้งหวานเหรอ
ใช่แล้ว
ภาษาไทยใช่ไหม
ใช่แล้ว อันนี้ก็มาโรเนนอันนี้ก็สไตน์พิลส์
ผึ้งหวานมัน
ป้าตะมุตะมิดีดี
ว้ายค่ะ
ต้องค่อยๆ งัดมันออกมาขามันยาวอู้เดี๋ยวเห็นบ่ เอานิ้วแง่เข้าไปป้าดขายังยาวเลย อุ้ยขาสวยขาสวย
เดี๋ยวนะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
นี่ก็ชับชับชุบชุบชุบพอมันเกิดนี่นะนายดอกหนึ่งเห็นบ่นะอันนั้นก็ผึ้งหวานผู้เฒ่าแล้วนะ
ผึ้งหวานนี่มันอร่อยเนาะ
ใช่ มันหอมนะ เดี๋ยวเก็บไปชินๆมากๆนานๆ เจ้าจะดมเห็ดมนูเหรอ
โอ้โห
เราได้โต๊ะอยู่นะเนี่ย ได้เวลาพักกินข้าว เติมพลัง มาแล้วจ้าทุกคนพักกินข้าวค่ะ เอ้าได้กินข้าวกันยังเจอเห็ดป้ากำลังปงเลย
เอาแขวนไว้กับต้นไม้ได้ไหม
เอาไว้ก่อน แฟนไปเถอะ <laughs> น่ารักดี
แขวนก่อนกลัวมันขึ้น
น้ำจิ้มไก่ค่ะ กล่องนี้ เพื่อนทอด ลูกชิ้นมา อันนี้ก็ผัด เอ็มออนผัดก๋วยเตี๋ยวมา
นาตี้ นี่
คล้ายๆกับผัดไทย
ดูดิ ลูกชิ้นหมูดูตอนอบมันสวยสวยอันนี้มันเย็น
<laughs> เพื่อนกินเผ็ดไม่ได้เลยไม่ได้ทำเผ็ด เอาอุปกรณ์ไหมอ๋อได้แล้วเหรอ
อย่าบอกเอามาเผื่อ
เอามาเผื่อห่วย <laughs> มันคือตลกคำพูดได้กันแล้วเหรอ <laughs> หมายถึงได้ช้อนส้อมกันแล้วเหรอเด้อ เวลาหันกล้องหน้าแล้วถ่าย มันจะบึบบึบบับแสงนิดนึงนะคะทุกคน มาเด้อชวนกินข้าวแล้วเด้อ
อืม มาเด้อ
บรรยากาศดีเด้อกินข้าวในป่า เป็นเหมือนหนูไหมกินข้าวยังมองเห็ดอยู่ตรงไหน
อืม เห็นอยู่สองดอกไม่ใช่หรือเปล่า
เชื่อหนูเถอะเดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวในใจจะคิดนะ มันใช่ไหมมันใช่ไหมยังไม่ทันรอกินข้าวเสร็จหรอกเดี๋ยวเดินมาละ
อืมแล้วก็ดู
มีเหลือดีกว่าเผื่อขาด
แต่ว่าเอาขวดใหญ่ไว้ในรถแล้วกินเสร็จแล้วก็เดินกรอกเอา ไม่ไหวถือ คุกกี้ได้ดูดอกนั้นยังใช่ไหม อยู่ตรงนี้
เดินไปดูแป๊บนึงไปเบิ่งเห็ดให้เพื่อนก่อน
<laughs> เห็นยังนั่นแหละนั่นแหละหยุดอืม
เหรอ
อืมใช่ไหม
มันเป็นเชื้อรา มันเน่าแล้ว
อืม อืม
นี่ละฝนตกไม่จอดไม่เลย น่ะ โอ้ฟอสิ
อืม
<laughs> เกือบย่างต่ำโทรศัพท์ ฟ้าตัวเก็บเก่งอยู่เนอะโอ้ยดอกสวย
อืม
เอามาอ่านให้เพื่อนเบิ่งดูดอกอันนั้นนะรู้ยังไง
จะรู้จักแล้วเดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเข้ากับข้าว ดูทุกคน
อืม
นี่ ดอกสวยดอกใหญ่สมบูรณ์มากเลยดูสิคะ รังผึ้ง เล็กมากแบบนี้นี่หนุ่มมากดูสิโอ้โห
นะ
Bei dem einen bin ich mir nicht sicher.
Ja, richtig, das
Alle perfekt.
Steinpilze.
Das ist Maronen.
อืม
Und dann andere Schreibbuch. สวยเนาะ
อืม ไอ้ Steinpilze พี่ชอบนะมันกึบกึบกึบอืม
<laughs> ติดใจแล้วใช่ไหม
อืม
หลักๆเลยก็จะมีหลายเห็ดผึ้งเกาลัดแล้วก็เห็ดผึ้งหวานนะที่เน้นๆ
อืม อ้าว
<laughs> ยืนให้ตั้งนานเลยไหม
<laughs> ไม่เห็น
ลืมเรียกเหมือนกัน <laughs> มองพี่กัดเห็ดเพลินไง หนูก็ลืมเรียกดันนี้ครับอยู่อย่างนี้เลย